สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา ASMR พัดลมพกพาของ EZHome นะ ก็ตัวนี้จะปรับระดับลมได้ 3 ระดับนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่า ลมทั้ง 3 ระดับเนี่ยมีความดังขนาดไหนโดยใช้ Apple Watch นะคะ ลมแรงระดับ 1 ค่าก็จะอยู่ประมาณ 60 ไม่เกิน 75 เดซิเบลนะคะ ระดับ 2 ไม่เกิน 75 เดซิเบลค่ะ ระดับ 3 ไม่เกิน 80 เดซิเบลค่ะ พัดลมจิ๋วตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์อยู่ได้ประมาณ 4-12 ชั่วโมงค่ะ หน้ากากพัดลมสามารถถอดทำความสะอาดได้ด้วยนะทุกคน ขนาดเล็กพกพาง่าย แถมมีหลายสีให้เลือกด้วยนะทุกคน ในราคาไม่เกิน 200 บาท แปะพิกัดให้ในคอมเมนต์